พอแตกอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะนี่ เห็นบ่มันต้องมาเรื่อยๆดูๆจ้ะ <laughs> งามขนาดก็ถือว่าหมานจ้ะนี่ ช่อเดียวนี่ก็ ช่อเดียวแปลว่าอลังการไปเลยจ้ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มาแล้วเด้อภาพพ่อแม่พี่น้องว่าอยากเห็นมาดามไปเก็บเห็ดกับผู้บ่าวมาแล้วมื้อนี้เลยส่วนผู้บ่าวมาสวัสดีอ่าปีใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกะขอให้พ่อแม่พี่น้องมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเด้อจ้ะเด้อเฮงๆรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะพ่อแม่พี่น้องพามาเก็บเห็ดอีกคือเก่าจ้ะเห็ดนางรมขอนนี่มาจอบเบิ่งดนแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะจอบเบิ่งนี่รอบที่สี่แต่ว่ามารอบนี้บ่ผิดหวัง แต่ว่าบ่ได้ขึ้นอลังการงานสร้างคือปีที่แล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าเห็นอันดอกน้อยๆก็กำลังสิขึ้นก็มีแบบเพิ่นขึ้นบ่พร้อมกันนะแม่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะไปติดตามรับชมได้เลยจ้า นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าเลิศก็เลิศหรูอลังการงานสร้างอยู่เนาะนี่ ก็ถือว่าหมานจ้ะนี่ ช่อเดียวนี่ก็ ช่อเดียวแบบว่าอลังการไปเลยจ้ะ <laughs> แบบสวยเลยนะคะ เนี่ย สวยมาก ช่อนี้สวย สวยงามตามท้องเรื่องเนาะจ้ะเนาะนี่ เดี๋ยวผ้าเก็บ เก็บก่อน เราค่อยสิให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งหน่อยๆเนาะจ้ะเนาะสเก็ตแค่ดูฟิล์มไหมวะ
Ja.
เอสเกนพก มาถ่ายฉันเนี่ยฉันสิเก็บแบบสวยๆกันเลยวะ
Der kom her.
เฮ้ยอย่าละหล่มพ่อแม่พี่น้องมันมืน นี่จ้ะมีคนถือกล่องให้มานี่ก็โอเคอยู่เนาะ ไอ้ดูค่ะ
Mhm.
นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง อืม งามกระโดด แบบสวยเลย อืม Kan du huske to år siden og sidste år, det mange af jer. I år ikke så meget.
Nej.
แพทย์ว่าอันเธอจำได้ว่าอัน สองปีที่ผ่านมากับปีที่แล้วมันหลายกว่านี้ แต่ว่ามันเดี๋ยวเสียหายเบิ่งจ้ะโอ้ยนั่นโอ้ยอืม จังแมนเฮ้ย งามข่อยนี่ สวยจ้ะ สวยงามนะคะช่อเดียวนี่แบบอลังการงานสร้างไปเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง หืมหอมมาก
Elsker du svampe, skat?
เอสก็ได้
Mm.
<laughs> เธอหักเห็ดกว่าสันความหมายนี่ว่าเบาแดกดันห้าว่าหักหักเห็ดก็หักฉันดิมาบันที่นี่โอ้ตัวนี้เอาไปเลยเด้อแบบมันเด่นวะ บา ท่าวะ
Mm, det er vent lidt, hva'?
หนาดิพอดี บันที่นี่มาสิให้เบิ่งเด้อบันนี้เด้อทักจ้ะ เอาละเก็บเสร็จเรียบร้อยก็สิให้เบิ่งที่เหลือเด้อจ้ะเด้อบัดนี้ มื้อนี้ผู้บ่าวใจดีพาเขาป่านี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะให้ดูเห็นบ่นี่ที่แพทเก็บไปแล้วนี่ เหมือนว่ารอยเขาจะขึ้นอีกนะคะนี่นี่อันนี้ก็คือ ถามมันใหญ่ได้เด้อพี่น้องกับบ่มั่นใจดอกจ้ะว่าเพิ่นสิใหญ่ให้เฮาบ่เนาะนี่นี่เห็ดเด้อนี่นี่ ตามประสบการณ์ที่เก็บนี่นี่ห้อยเห็ดสิขึ้นเด้ออันเสื้อเห็ดนั่นแหละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า เห็ดเสื้อเห็ดจ้านี่แล้วก็สิขึ้นมาให้เฮา ได้เก็บอยู่ดอกมั้งขาดว่าเนาะนี่แม่นเบิดเด้อนี่พี่น้องจ้านี่ ทุกปีมันหลายกว่านี่นี่นี่เห็นบ่เนี่ยนี่ก็แม่นเด้อนี่แต่ว่าเราสิใหญ่บ่แค่นั้นละ มาลุ้นกันอีกเทื่อนึงเด้อจ้ะเด้อนี่ คิดว่า ถ้าฝนตกแบบห้ำห้อนเด้ออย่านี่นี่แม่นเบิดเลยนี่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  ฝนตกว่าว่าถากนั่นแหละต้นน้อยๆสิเล่นเบิ่นเนาะถากหลายซะเหลือเกินจ้ะพี่น้องแล้วก็นี่อีกนี่นี่เนี่ย เนี่ยแต่ว่าต้นนี้มันหน่อยโพดเอาไว้ก่อนเพื่อถากเล่น เชื้อเห็ดทั้งนั้นบ่บ่บ่แตะเพิ่นนี่ก็ถากเห็นบ่นี่ก็สร้างกะเล่าค่ะเล่ากินก็ให้เล่ากินไป เอาเฉพาะที่เอาได้ต้นนี้ก็สิจงไว้นี่มันหน่อยโพดจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า ไปเก็บข้าวหน้าเนาะจ้ะเนาะนี่ก็หมานแล้วถือว่าหมานช่อเดียวนี่ก็แกงอิ่มแล้วจ้ะไปไปลุ่นไปช่วยไปลุยกันต่อจ้ะไปช่วยว่าสั่นโอ้ยบอกผิดบอกถือมาดามเลย เอาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องพูดนะไปขึ้นอยู่สูงๆพูดนะมองต่ำๆที่เฮาเก็บได้ก็บ่ขึ้นได้นั่นน่ะเห็นบ่ นั่นน่ะ เห็ดนางรมพ่อแม่พี่น้องมันก็สิเหมือนได้จักหน่อยน่ะอยู่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแถวนี่แม่นเบิดเลย เราไปขึ้นสูงอีกแล้วจ้ะ <laughs> ขึ้นสูงอีกแล้ว ค้อนนี่ล่ะที่ว่ามาเบิ่งที่ว่าตะกี้เพิ่นอยู่สูงๆแล้วเพิ่นหล่นลงมาหักลงมาแล้วก็เออแต่ว่าคิดว่าคิดว่าน่าจะสอยได้เดี๋ยวหาอะไรสอยแต่ว่ามาเอาที่เพิ่นทั้งไตนี่ก่อน ค้อนนี่มันมันมันหักลงมาให้เฮาอุ้ยมาเที่ยวก่อนสองรอบไม่เจอแต่มารอบนี้เห็นไหมพี่น้อง ว้ายแจ็คพอตแตกค่ะแจ็คพอตแตกอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าเห็นไหมคะนี่เห็นบ่มันต้องมาดูเรื่อยดูดูจ้ะ <laughs> งามขนาดเลย เห็นบ่มาดามบาแล้วเราสิออกบ่ทันเบิดเราก็ออกบ่เบิดอีหลีแล้วเห็นบ่เฮามาเที่ยวนี้เฮามาเจอจังๆเลยแจ็คพอตแตกอีกแล้วเห็นไหมสวยมาก สวยงามจริงๆจังๆนะคะพี่อีกเด้อ เนี่ยเพื่อนนะคุณนะแม่นเบิดเลยเด้อนะ ฝั่งไหนคะเดี๋ยว ดูฝั่งนั้นอีกหน่อยสิ ฝั่งนี้ไม่มีจ้ะ ฝั่งนี้ไม่มีเนาะ อ๋อมีมีพี่นะพี่นะพี่น้องคุณนะคุณนะเห็นบ่โอ้โอ้น่ะขอโทษด้วยจ้ะนั่นนะเห็นบ่คุณนะ โอเคเอา ไล่เก็บไปทีละขั้นตอนก่อนนะคะ มาบัดนี้พี่น้องเข้ามาหลังจากชมกันแล้วก็มาเก็บกันเลยนะจ๊ะโอ้ยพี่นะสุดยอดเลย งาม เห็ดงามๆแต่ว่าก็บ่ได้เก็บง่ายๆนะคะ <laughs> มัน อยู่จังสันเนาะเดี๋ยวเด้อ พาหมูเจ้าเอาจนได้อันละตัดออกมาก่อนเนาะ ตัดออกมาสิ นี่ เห็นบ่โอ้ยกำลังงามเลยจ้ะสวยๆเลยค่ะ สวยงาม แจ็คพอตแตกแต่ต้นปีเลยบัดนี้คอยก็ได้อืมหมานแต่ต้นปีเลยเห็นบ่ เอ้ย โอ้ยเพื่อนนะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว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 เอาได้บ่เนาะนี่น้องข่อยเนาะ เพื่อนนะให้ข่อยเคลียร์ใบไม้ออกก่อนเด้อว้าบักอย่างหลายเด้อพี่น้องบ่แม่นหน่อยๆเคลียร์ใบไม้ออกแต่ว่ามันสิเอาได้ซ้ำใด มันมาลุ้นกัน โอ้ เอาซ้ำเอาได้ล่ะ มัน อยู่ในหลืบ เนี่ย บ่งามปานใดโอ้ย เอา เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าสิว่าเอาซ้ำนั่นกะเสียดายไหม บ่อยากลวงปานใดอะนะเรื่องของเรื่อง อืม พูดน่ะ งามงาม ยังอยู่ยังอยู่เอาให้เบิด <laughs> เสียดาย นี่ แต่ยังพันได้เบิดเด้ แต่ว่าบ่อยากลวงคักเอาซ้ำนั่นล่ะจ้ะ มาบัดนี้ มาเอาตัวนี้เด้อบัดนี้เด้อ อืมงามๆเลยนี่ สวยงามตามทงเรื่องนี้ดีจ้ะพี่น้องเห็ดงามอีหลีเด้อนี่เด้อ เห็นบ่ เห็ดสวยประจำปีสองพันหกร้อย โอ้ยสองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะ มาดามคือสิขามสักราชไปไหวแท้ <laughs> ยังยังอยู่สองพันห้าเลยมาดามเจ้าสิขามไปสองพันหกแล้วมันบ่ได้นะมาดามจ๋า นี่สวยบ่พี่น้องอุ้ยเห็ดสวยๆของเรา นี่พุ่นน่ะ ในโกนในเหลือพุ่นน่ะ จกเอา ที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ๆนี่ นี่เห็นบ่ อืม อืม เฮ้ย อืม พุ่นน่ะ เสียงเข้าเจ้าปั่นปั่นจักรยาน อือหือ เก็บทีละฝาเอา เห็ดนางรม สามารถเอิ่นได้ทั้งสองแบบด้วยพี่น้องแล้วแต่อัน พ่อแม่พี่น้องลางคนเพิ่นก็เอิ่นเห็ดนางฟ้า แต่มาดามนี่เอิ่นเห็ดนางลมจ้ะเพราะว่ามันแอบแปลตามตรงเนาะแต่มันเอิ่นได้ทั้งสองอะไรนางฟ้านางลม รสชาติก็คล้ายๆกันนั่นแหละ นางฟ้ากับนางลมก็ได้ บาด งามคัก เก็บจังซี่นี่หอมห้วยห้วยเด้อจ้ะเด้อ หอมเห็ดต้นนี้นี่หอมคัก อืมพูนนะ โอ้ย อ่อนๆงามๆเลย มองนี่บ่ให้แฟนลงมานำเด้อจ้ะเด้อแพทย์บอกเล่าให้ไปยืนรออยู่หมองเก่าทางที่เฮามา อือนี่เพราะว่าอะไร เราสิล่ม <laughs> อุ้ยสวยมากพี่น้องจ๋าอุ้ยโผดโพเนาะโผดแล้วอืมอืมเมนูลาบตรงมาอีกแล้ว ลาบเห็ดนางรม งามขนาดนี้ เก็บซาๆให้งามๆเก็บไว้บ่ได้ ตัดนิดนึงนะคะ ขออนุญาตตัดนิดนึง ตัดออกหน่อยโอ้นั่นนั่นเอ้ยหล่นไปใส่น้อยเนาะกิ่งขุนหลุนไปทางพุ่นโอ้พี่อีก อืมอืมปาดแป๊บเดียวเห็นบ่เดี๋ยวเด้อจ้ะเด้อมาเอาช้อนนี่ช้อนนี่เอาไปก่อนเอาไปที่หลังมาเอาฟังนี่ก่อน <laughs> เอาอันเดี๋ยวสิเก็บผ้าเก็บแบบทนุถนอมเรื่องของเรื่องอะนะช่องามๆอันนี้ก็ทนุถนอมด้วยกันนั่นแหละมันก็เป็นแนวนี้เอาบ่ได้อยู่ตัวนี้เถาแล้วบ่เอาเด้อนี่เถาแล้ว แก่แล้วจ้าไม่เอานะคะติดฝั่งนี้ละคะโอ้ยงาม เดี๋ยวล้วงออกมาให้ดูนะคะคุณนะเห็นบ่จ้ะนี่ขออนุญาตจ้ะต้องเอามีดต้องใช้มีดค่อยๆตัดออกนะเนี่ยค่อยๆตัดออกสิเนาะค่อยๆเก็บออกมาเห็นบ่น่ะได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตัดอีกรอบหนึ่งบ้านขาดบ่ขาดบ่ขาดบ่ได้อืมตายแล้วเห็ดงามๆข่อยมุนเบิดแล้วมุนปุยปุยเลยเอาอยู่ในหลือพอเนาะ อยู่จังสี่ บ่ยากจังใดล่ะเบิ่งที่ละหมู่เจ้า ห้อยเพิ่นอยู่ นะเบิ่งเด้อเพีย พุ่นน่ะเฮ้ย โผดเนาะนี่เบิ่ง เห็นบ่นี่ดอกน้อยๆโอ้ยเอาโหลดละ เก็บเอาเบิดเอาไปลาบ บ่ได้มาอีกแล้วเรื่องของเรื่อง บ่พอสิได้จงอะนะ เก็บไปเลยนี่ มาบัดนี้โอ้ ตัดออกเลยเด้อ เพราะว่าเอาไปกันนักเปล่าๆไปตัดทิ้งอยู่แล้วขาเพิ่นนะ โอ้ยงามกระโดดเนาะพี่น้องจ๋า ไปเอาฝั่งนั้นกันจ้านี่ สวยงามส่วนนี้บ่เอาเด้อจ้ะเด้อไม่กินนะคะ มาบัดนี้พี่น้องเอามาเอาช่อสวยของเราที่ล่ะ ช่อนี้สวยมากฝนกับมาพอดี มันต้องเก็บแบบ ทนุถนอมนะ ค่อยๆเอาเนาะ มันสีไป อุ้ย ดูสิครับพี่น้องค่ะโอ้ยนี่ งามขนาดเลย โผดโผกันอ่อนกำลังกินแหมเนาะ สุดยอดอีหลียังวะ ตัวนี้ล่ะคะ อันนี้เก็บเป็นสีได้เลยเนาะ อืม ตัวนี้ต้องใส่สีเอามือได้เลยบ่ต้องปาดเพราะว่า มองที่เพิ่นเอาอย่างงามันออกไปแล้วนะ งามขนาดเลย เห็ดข่อยเห็นบ่สองขอนกระหล่นกระตาแล้วค่ะพี่น้องหมู่เจ้าเบิงแค่สองขอนนะเนี่ย นี่พ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวสิว่ามาดามอันที่ล่นไปคือบ่ไปเก็บเก็บแล้วเด้อ <laughs> เพราะว่ามันอยู่ฝั่งนี่อะจ้ะ มันนี่พามาเอาหมองนี่เด้อเทิงๆน่ะบ่ตอยดอกหาใหม่แล้วบ่มี มองดูแล้วไม่มีไม้ <laughs> ได้ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วเนาะอันนี้ก็พ่อกินแล้วไง อยากได้อยู่จ้ะแต่ว่า สังเกตแล้วไม่มีไม้นะคะคุณนะอู้นี่กำลังสิขึ้นอีก เดี๋ยวเด้อเอาเอาก่อน ตัดตัด ตัดตัดอ่อนนะ อืมนี่ นี่จ้ะเออนี่ สุดยอดนะคะ มันเปื่อนบ่เอาดอก เออ อืมเละปะเนี่ยเอา โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าหมานคือเก้า หมานต้อนรับส่งท้ายอ่ะบ่แม่นบ่แม่นส่งท้ายปีเก่าหมานต้อนรับปีใหม่เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าสุดยอดนะคะ นี่ โอเคค่ะ สองขอนกับพ่อกินหล่นกับตา เนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณปีที่แล้วที่เป็นกำลังใจให้มาดามเสมอมาปีใหม่นี่กะ ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามผลงาน MADAM HED MUSHROOM เด้อจ้ะเด้อเก็บเห็ดทั้งอันทาง YouTube ทั้งแฟนเพจเด้อจ้ะอยู่ดีไม่แห้งสุภูสุขคนจ้ะรักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ะหมานหมานพุ่นนะอุ้ยงามกระดอกกระเทียนเนาะจ้ะเนาะงามคักงามแน่เห็ดก็ได้